ลดมาหลายวิธีทำยังไงก็ไม่ผอมไปตัดกระเพาะดีไหมคะคุณหมอ ถ้าใครได้ฟังข่าวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยจะมีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะครับที่เคยตัดกระเพาะมาเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าเสียใจขึ้นนะครับ บางคนก็บอกว่ามันเกี่ยวกัน บางคนก็บอกว่าไม่เกี่ยวกันนะครับ แต่สำหรับหมอหนึ่งนะนะครับที่คลุกคลีกับการลดน้ำหนักมานานเนี่ยหมอหนึ่งจะบอกเลยว่ามันมีโอกาสเกี่ยวกัน และมีโอกาสค่อนข้างสูงด้วย บางคนที่ตัดกระเพาะมาแล้วใช้ชีวิตได้ปกติทุกวันนี้ก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกันหรอก คุณอาจจะโชคดีที่ไม่ได้เป็นหนึ่งในคนที่เจอภาวะข้างเคียงนั้นนั่นเองนะครับ แต่มันมีอีกหลายคนที่เจอภาวะข้างเคียงแบบนี้ย้อนกลับมานะครับ คนที่ถามหมอหนึ่งว่าไปตัดกระเพาะดีไหมหมอหนึ่งจะบอกเลยนะว่า ไม่มีใครบนโลกใบนี้สมควรตัดกระเพาะเพียงเพราะว่าอยากลดน้ำหนัก เหตุผลที่หลาย ๆ คนลดน้ำหนักไม่ได้นะครับ มันเกิดจากการที่คุณไม่เข้าใจเรื่องสารอาหาร มีหลายคนมาก ๆ ที่มาเรียนลดน้ำหนักกับหมอหนึ่งเนี่ยแล้วไปตัดกระเพาะมาก่อนอะแล้วเจอปัญหาว่าเขาตัดกระเพาะมาแล้วน้ำหนักลดจาก ร้อยห้าสิบ มาเหลือ หนึ่งร้อย แต่พอจะลดต่อจาก หนึ่งร้อย ให้เหลือ เจ็ดสิบ ตามที่ต้องการเนี่ยทำไม่ได้ แล้วปัญหาคืออะไร พอจะกลับไปทานให้ได้สารอาหารเยอะ ๆ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยระบบเผาผลาญดีขึ้น สุดท้ายกินได้น้อยคราวนี้จะกินเพิ่มก็กินไม่ได้ละร่างกายก็เข้าสู่โหมดที่มีโอกาสขาดสารอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะไปตัดกระเพาะเพื่อลดน้ำหนักนะครับอย่าพึ่งนะ เข้าไปดูในช่องหมอหนึ่งเอาความรู้ของหมอหนึ่งไปปรับใช้ก่อน หรือใครที่ไม่รู้ว่าจะเข้าไปดูคลิปไหนดีนะครับ ถ้าคุณดูจาก YouTube ให้กดที่ปุ่มสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านล่างหมอหนึ่งปักคลิปไว้ให้แล้วนะครับในคลิปที่ชื่อว่า เจ็ด ขั้นตอนลดน้ำหนัก เจ็ด วันทำวันละ หนึ่ง อย่าง ลองเอาไปปรับทำดูก่อนนะครับถ้าคุณเห็นความเปลี่ยนแปลงคุณจะเริ่มรู้ว่าจริงๆการตัดกระเพาะไม่จำเป็น